สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดพัสดุกันนะครับ ส่งมาจาก สมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวเปิดพร้อมกันนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ ไม่มีอุปกรณ์นะเดี๋ยว อ่า นี่นะครับ อ๋อ เป็น เหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนื้อทองแดงนะครับ นี้ นี่อยู่ในเลี่ยมนะครับ นี่ เจ็ดแตกนะครับ แตก จะมีขีดไปทางขวาแล้วก็ขีดขึ้นข้างบนนะครับ แบบนี้เจ็ดแตก นะครับ นี่แบบนี้ นะครับ สภาพค่อนข้างโอเคนะครับ รุ่นนี้ผมค่อนข้างจะชำนาญนะ เป็นเหรียญรุ่นแรกๆที่ผมเล่นเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ แบบนี้ โค้ดจอจานนะครับ โอเคนะมีแท้ดูง่ายนะครับ เนี่ย มีเส้นขีด ไม่ต้องดูขอบก็ได้นะรุ่นนี้ผม ค่อนข้างชำนาญ เมื่อก่อนแบบนี้สภาพ นี้ต้องมีหมื่น หมื่นหก หมื่นเจ็ดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เหลือประมาณหมื่นนะครับ หมื่นต้นๆนะครับ อ่า ใครมีแบบนี้ผมรับเช่านะครับ ส่งรูปมาได้ที่ Line id s i g u n c m นะครับ s i g u n c m นะครับ อันนี้เดี๋ยวโอนเงินให้พี่เขานะครับ ส่งมาจาก สมุทรปราการนะครับ อ่า ไม่ได้เช่าดีที่สุดนะครับ แต่เช่าราคายุติธรรมและจริงใจที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ